ฉันนี้4.0ผิวพม่าในตาอินเดียจมูกมาเลเซียและสะโพก
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับวันนี้ช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับ ก็มีโอกาสนะครับ ได้มาแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงอีกหนึ่งหน่วยนะครับแล้วก็นำมารวบรวมเป็นคลิปไว้ที่ช่องของเรานะครับ สำหรับภาพประกอบแล้วก็คลิปในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทางทีมงานศิษย์หลวงปู่คงภาพยนตร์นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลงอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับที่ทางช่องของเราได้นำ คลิปเล็กๆน้อยๆแล้วก็ภาพบางส่วนมาจะทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ สำหรับหนังกลางแปลงหน่วยศิษย์หลวงปู่คงนี้ก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลงที่ใช้ด้วยระบบดิจิตอลที่เต็มรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ แสงสีเสียงนะครับภาพคมชัดนะครับแล้วก็เสียงดีนะครับดังเช่นไตเติ้ลตัวอย่างนะครับที่ทางช่องเราได้นำมาให้ชมกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งในหน้างานปีนี้นะครับ2566นะครับก็ยังรับจัดฉายภาพยนตร์กันอยู่นะครับ ซึ่งแฟนๆหนังแปลงที่อยู่ในเขตจังหวัดราชบุรีและก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ อยากจะติดต่อหนังกลางแปลงสักจอนะครับก็โทรไปที่เบอร์นี้นะครับ แล้วก็ ติดต่อจองวันฉายกันได้นะครับมีหนังใหม่ๆไว้คอยต้อนรับเจ้าภาพกันมากมายนะครับไทยจีนฝรั่ง มีกัน เยอะมากนะครับสำหรับหน่วยศิษย์หลวงปู่คงภาพยนตร์ จังหวัดราชบุรีนี้นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับทางช่องเราก็ขอขอบคุณทางศิษย์หลวงปู่คงภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ได้นำคลิปมารวบรวมเป็นหน่วยหนังแปลงอีกหนึ่งหน่วยนะครับไว้ที่ช่องของเรานะครับซึ่งตอนนี้ก็รวบรวมได้แล้วกว่า400หน่วยขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ลองกดเข้าไปแวะชมกันได้ที่ช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ